หนึ่งสองสาม ค่ะ หัวหยองมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ ยัง หัวหยองมากเลย แม่ยังไม่ได้มัดผมให้เลยค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องมากินข้าวกับเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้อาหารสิงโต
เอานั่งนั่ง
มาจ้าพี่น้อง
เอานี่จาน
โตแหละ
นั่ง
อาหารสิงโต อ่ะนั่งลงค่ะเพิ่นบ่นั่ง ไป ไป
สวัสดีครับ กินข้าวน้ำกันครับผม มาพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ กับลาบงัว ลาบขมๆ อ๋อลูกข่อยคือเป็นนางแซ่ขากันสัตว์ มา แซ่บๆแค่ว่าตากปลายัดไส้กรอก คือเก่าละอาชีพ มื้อนี้ส่งไส้กรอก แซ่บครับ
มาจ้าพี่น้อง กินนำกัน
แซ่บ
กินหลายๆคนจั่งแซ่บ
ลาบใหม่ๆเนี่ย หอมข้าวคั่ว มา ผักอิหยังกันมะพร้าว
มะพร้าวบ้าน
ดอกมันครับ มะพร้าวบ้านมันเลย แซ่บครับ สดต้ม เข้ากันเข้ากัน
แซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ยบักเขือสิเหี่ยว
คำใหญ่ๆพูดนะ เขาโดกซะ
ไก่ มื้อนี้ปวดเนี่ย ก้มหลายวะ ปวด คือคอตกหมอนไง
ก้มยัดไส้กรอกบ่
คือคอข่อยตกหมอน
ครับครับ ง่ายไหม
ลูกข่อยเฟียขากล้องเลย
โหระพา โหระพา โอ้ย สั่นเดือดเดือดอีหลามานั่งพี่แล้ว
คุณเอาไปนั่งพัดลมพุ่น
นั่งพี่ นั่งพี่
ฟ้าบ้าน
เอา
มาแม่จัดการเอง
ดูแล้ว โหระพาบ้านนี่หอมเลย จับหลูดเด้
หอมกว่าโหระพาหน่อย อ่ะ จะถ้าปลูกไก่ต้น ผักอีตูนี่ ผักอีตูเป็นโหระพาเบิด
เจ้า
โหระพากินมันแห้ง
มันเซิ่งกันบ่ แม่นบ่ ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์
เขาไปถามมันเบิ่งให้
เขาเอิ้นว่าไก่พันธุ์มันเซิ่งกัน เมื่อคืน แค่ว่าเขาไปในบ้าน
ไฟดับ
พาลูกหนี ดึกๆ ตอนไหนไปฮับอีก เจ้าหน่อยไปส่ง พ่อเจ้าหน่อยกลับมาบ้าน
ไฟมา
ไฟมา เฮ้ยวะ ไปกลับขึ้นไปฮับลูกฮับเมียมาอีก ว่าจะปล่อยเพิ่นนอนอยู่พุ่นล่ะ ก่อนนี้แม่นอนบ่หลับ อ๋อ พ่อบ่อยู่
นอนพุ่นเพชรต้องตื่นแต่เช้าพี่น้อง ตี 4 ตี 4 ครึ่ง ตี
เดี๋ยวตาหน่อยไปฮับอีกตี 4
สิให้เราไปฮับอีก เราก็เลยไปฮับยามมื้อคืน เพราะว่าเพชรตื่นแต่เช้า เพชรต้องมาเตรียมของ เฮ็ดของ เตรียมเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง หุงข้าวหุงปลา ล้างถ้วยล้างหยัง
ถ้าตี 4 เจ้าก็ขี่รถมาเองนั่นล่ะ ว่านี่นี่นอนบ่ตื่นอีกแม่นบ่
ก่อนที่แพ้สิเฮ็ดไส้กรอกแพ้ก็ต้อง เตรียมของไว้ให้เบิด เตรียมข้าวเตรียมหยังไว้ลูก กินข้าวเบิดถ้วยนั่นเด้เฮ้ย ถ้วยที่ตักไว้อะ
ข้าวผัด ข้าวผัดอเมริกา อเมริกาบ้านทุ่ง
ข้าวผัดใส่เนยข้าวผัดใส่อันไข่ ผัดเนย อ๋อ
คือกัน
พุ่นพิมพ์มาแล้วพุ่น เอิ้นพิมพ์ดู เอิ้นพิมพ์เร็ว พิมพ์อยู่ไสเอิ้นพิมพ์ดู
นั่งลง นั่งลง
นั่งซื้อพัดลมเอาพ่อ
เป็นพิมพ์กันอ่ะ พิมพ์ พิมพ์ น้องมาหาพิมพ์ พิมพ์น้องมาหา ไปเล่นน้ำน้องเร็ว นั่ง นั่งลง
พิมพ์ขึ้นมาหน้ามือนี่
เดี๋ยวใหญ่มานั่งลง
มาน้ำพญายมันบอก ใช้งานถึงหลุดของ
ฮะ
ใช้งานถึงหลุดของ ก็มีอันกอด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 อะ
มื้ออื่นบ่เฮ็ดของไปแจก
วันที่24
วันที่24อ๋อวันเกิดเขาเจ้า เขาเจ้าให้
วันเกิดลูกสาว
ลูกสาวเพิ่น ก็เลย ให้เฮา
เอาไส้กรอกไปแจก ผู้เฒ่าผู้แก่
เพิ่นซื้อไส้กรอก ไปแจกให้ชาวบ้าน แต่หน่อยก็สิเป็นสะพานบุญไปเฮ็ดให้เพิ่น
50ไม้
ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นอุดหนุนเนาะ
นายหญิง
แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดบุญให้เพิ่น
นายหญิง
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ สิสั่งไส้กรอกแต่หน่อยก็ยินดีเฮ็ดให้เด้อพี่น้อง <laughs> แต่หน่อยเอาไปแจกให้ ก็ยัง คู่โนดเนาะแล้วแต่หน่อยก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
แม่นอันนี้มา นายหญิงนายหญิงเน่ๆ เป็นวันเกิดลูกสาวเรา แล้วก็ ให้เฮ็ดไส้กรอกไปแจกให้ แพ้กับตาหน่อยก็สิเฮ็ดไปแจกวันที่24
แจกให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ให้คนในบ้านนั่นละ เพิ่นจะกินจักไม้ก็หยิบเอาเลย
ว่าอันดับแรกเราต้องเอาไปอันนี้ให้เพิ่นก่อนเด้ เอาไปเพลแหม ไปวัดให้เพิ่นก่อนคือรอบของครูโนดแพ้ก็เอาไปเด้ ให้คนที่เพิ่นเป็นอิหยังก็แม่ออกอิหยังน่ะ ฝากเพิ่น
ยายนุ่น
ฝากให้เพิ่นเอาไปเพลให้ เราบ่ได้ไปเราก็ใกล้ๆเพิ่นที่เพลเราก็เอาไปฝากไว้ก็ได้ แล้วเราก็จั่งเอาไปแจก อิ่ม เอาเข้าอยู่บ่ ไป
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ แซ่บ
พ่ออันนี้พริกอันนี้มันแก่แล้วมันบ่ ต้นของเจ้าบ่ บ่
ไปก่อนครับ